ตำรวจสภ.บางแพตรวจสอบที่เกิดเหตุรถชนกันสนั่น ห้า คันรวดเป็นเหตุให้รถกระบะมีรถกระบะ สอง คัน รถเก๋ง สอง คัน และรถจักรยานยนต์ หนึ่ง คัน บนถนนสายบางแพดำเนินสะดวก ช่วงตำบลวังเย็น อำเภอบางแพ จังหวัดราชบุรี ทำให้มีผู้เสียชีวิต สอง คน เป็นชายอายุ ยี่สิบเก้า ปี และ สี่สิบสาม ปี และมีผู้ได้รับบาดเจ็บ แปด คน เหตุเกิดเวลา สามทุ่มเมื่อวานนี้ หน่วยแพทย์ฉุกเฉินและอาสากู้ภัยได้เข้าช่วยเหลือพาตัวส่งโรงพยาบาล โดยที่เกิดเหตุพบรถทั้ง ห้า คันอยู่ในสภาพพังยับเยินเสียหาย จากการสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่าพบเห็นรถกระบะสีขาวคันต้นเหตุขับมาด้วยความเร็วจากตัวอำเภอบางแพมุ่งหน้าอำเภอโพธารามโดยขับอยู่ที่ช่องทางขวาจังหวะนั้นมีรถเก๋งคันหน้าหักหลบรถจักรยานยนต์อย่างกระทันหันทำให้รถกระบะสีขาวเบรกไม่ทันพุ่งชนเข้าเต็มแรงและไปชนซ้ำกับรถกระบะและรถเก๋งอีกคันที่จอดอยู่ริมถนนได้รับความเสียหายทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตครับ